ทุกคนวันนี้มาแนะนำผ้าอ้อมที่แม่ไว้ใจให้น้องพฤฒิใช้นี่ เขามาพร้อมกับนวัตกรรมที่บางและแห้งสบายผิวแต่ซึมซับได้มากถึง 200 เท่า หรือ 600 ml เลยนี่แม่ทดลองให้ดูนี่ เขามี power gel เต็มแผ่นนะ เป็นเทคโนโลยีขั้นสุด ของญี่ปุ่นเลย แล้วก็ จะช่วยล็อกของเหลวได้ดีแห้งสบาย ไม่ระคายเคืองผิวเลย นะเนี่ยน้องพฤฒิเขาก็ใส่สบายไม่อึดอัดไม่ตรงก้นด้วยเวลาเคลื่อนไหวก็คล่องตัวตลอดทั้งวันเลย น้องพฤฒินี่ใส่แล้วก็อารมณ์ดีฮัลโหลฮัลโหล แม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทั้งแม่มือใหม่ที่อยากลองใช้แล้วก็คุณแม่ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาวนะคะ ก็เดี๋ยวใครสนใจนะ เดี๋ยวแม่จะปักตะกร้าไว้ให้ทั้ง 3 รูปแบบเลยคือ รูปแบบทดลองพกพาแล้วก็จัมโบ้นะตั้งแต่ขนาดบอลไปจนถึง
New.
XXL เลย ใครอยากให้ลูกนอนหลับสบาย ไปเที่ยวทั้งวันก็ก้นไม่ตรง ตื่นมาก็อารมณ์ดีนะ กดที่ตะกร้าได้เลย